เปิดใจรับพร สมาธิแห่งความสำนึกรู้คุณ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การฝึกสมาธิเพื่อเปิดหัวใจของเรา และยกระดับคลื่นพลังงานในตัว ด้วยพลังแห่งความขอบคุณ ความรู้สึกขอบคุณ เปรียบเสมือนแม่เหล็กอันทรงพลัง ที่จะดึงดูดสิ่งดีงาม และพรนานับประการเข้ามาในชีวิตของเรา ในตอนนี้ ขอเชิญคุณผ่อนคลายร่างกาย และปล่อยวางความคิดที่วุ่นวาย ทำความรู้สึกสบายๆ อยู่กับปัจจุบันขณะ ให้คุณได้กล่าวกับตัวเองในใจ หรือเปล่งเสียงออกมาเบาๆ ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงจากหัวใจ ฉันคือผู้รับ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณนี้ เอ่อล้นและแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ สัมผัสถึงความอบอุ่น และความเบิกบานที่เกิดขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับวันนี้ วันที่แสนวิเศษอีกหนึ่งวัน ฉันขอบคุณร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันสามารถเดินเหิน พูดคุย และรับฟังสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่มอบบทเรียนและความเข้าใจ ฉันขอบคุณช่วงเวลาอันมีค่า ที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ฉันขอบคุณความสามารถในการยอมรับ ทั้งตนเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณในปัญญาที่เกิดขึ้น ในยามเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันขอบคุณความรัก ในทุกรูปแบบที่รายล้อมตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และเลือกหนทางใหม่ๆให้กับชีวิต ฉันขอบคุณความงดงามทั้งหลาย ที่ปรากฏให้เห็นรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณโอกาส ที่ได้ใช้ชีวิต และสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ฉันขอบคุณความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่ฉันได้รับเสมอมา ฉันขอบคุณความสุข ความตื่นเต้น แรงบันดาลใจ และความปรารถนาดีที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดี และความแข็งแรงของร่างกายนี้ ฉันขอบคุณการนำทางและการสนับสนุนจากจักรวาล ฉันขอบคุณทุกความรู้สึก ที่สอนให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฉันขอบคุณการเชื่อมโยงอันแสนวิเศษ กับทุกสรรพสิ่ง ฉันขอบคุณความรักและความสมบูรณ์พร้อมในตนเอง ฉันขอบคุณความสงบภายในใจที่ฉันสัมผัสได้ในขณะนี้ ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันขอบคุณความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอบคุณความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันคือผู้รับด้วยใจขอบคุณ และฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีงามทั้งปวง ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันให้เปี่ยมไปด้วยความสุข ความกลมกลืน และความสมดุล ฉันคือผู้รับ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณนี้ เอ่อล้นและแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ สัมผัสถึงความอบอุ่น และความเบิกบานที่เกิดขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับวันนี้ วันที่แสนวิเศษอีกหนึ่งวัน ฉันขอบคุณร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันสามารถเดินเหิน พูดคุย และรับฟังสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่มอบบทเรียนและความเข้าใจ ฉันขอบคุณช่วงเวลาอันมีค่า ที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ฉันขอบคุณความสามารถในการยอมรับ ทั้งตนเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณในปัญญาที่เกิดขึ้น ในยามเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันขอบคุณความรัก ในทุกรูปแบบที่รายล้อมตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และเลือกหนทางใหม่ๆให้กับชีวิต ฉันขอบคุณความงดงามทั้งหลาย ที่ปรากฏให้เห็นรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณโอกาส ที่ได้ใช้ชีวิต และสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ฉันขอบคุณความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่ฉันได้รับเสมอมา ฉันขอบคุณความสุข ความตื่นเต้น แรงบันดาลใจ และความปรารถนาดี ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดี และความแข็งแรงของร่างกายนี้ ฉันขอบคุณการนำทาง และการสนับสนุนจากจักรวาล ฉันขอบคุณทุกความรู้สึก ที่สอนให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฉันขอบคุณการเชื่อมโยงอันแสนวิเศษ กับทุกสรรพสิ่ง ฉันขอบคุณความรัก และความสมบูรณ์พร้อมในตนเอง ฉันขอบคุณความสงบภายในใจที่ฉันสัมผัสได้ในขณะนี้ ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันขอบคุณความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอบคุณความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันคือผู้รับด้วยใจขอบคุณ และฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีงามทั้งปวง ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันให้เปี่ยมไปด้วยความสุข ความกลมกลืน และความสมดุล ฉันคือผู้รับ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณนี้ เอ่อล้นและแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ สัมผัสถึงความอบอุ่น และความเบิกบานที่เกิดขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับวันนี้ วันที่แสนวิเศษอีกหนึ่งวัน ฉันขอบคุณร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันสามารถเดินเหิน พูดคุย และรับฟังสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่มอบบทเรียนและความเข้าใจ ฉันขอบคุณช่วงเวลาอันมีค่า ที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ฉันขอบคุณความสามารถในการยอมรับ ทั้งตนเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณในปัญญาที่เกิดขึ้น ในยามเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันขอบคุณความรัก ในทุกรูปแบบที่รายล้อมตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และเลือกหนทางใหม่ๆให้กับชีวิต ฉันขอบคุณความงดงามทั้งหลาย ที่ปรากฏให้เห็นรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณโอกาส ที่ได้ใช้ชีวิต และสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ฉันขอบคุณความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่ฉันได้รับเสมอมา ฉันขอบคุณความสุข ความตื่นเต้น แรงบันดาลใจ และความปรารถนาดีที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดี และความแข็งแรงของร่างกายนี้ ฉันขอบคุณการนำทาง และการสนับสนุนจากจักรวาล ฉันขอบคุณทุกความรู้สึก ที่สอนให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฉันขอบคุณการเชื่อมโยงอันแสนวิเศษ กับทุกสรรพสิ่ง ฉันขอบคุณความรัก และความสมบูรณ์พร้อมในตนเอง ฉันขอบคุณความสงบภายในใจที่ฉันสัมผัสได้ในขณะนี้ ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันขอบคุณความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอบคุณความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันคือผู้รับด้วยใจขอบคุณ และฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีงามทั้งปวง ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันให้เปี่ยมไปด้วยความสุข ความกลมกลืน และความสมดุล ฉันคือผู้รับ ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณนี้ เอ่อล้นและแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ สัมผัสถึงความอบอุ่น และความเบิกบานที่เกิดขึ้น ฉันขอบคุณสำหรับวันนี้ วันที่แสนวิเศษอีกหนึ่งวัน ฉันขอบคุณร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันสามารถเดินเหิน พูดคุย และรับฟังสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่มอบบทเรียนและความเข้าใจ ฉันขอบคุณช่วงเวลาอันมีค่า ที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่ฉันรัก ฉันขอบคุณความสามารถในการยอมรับ ทั้งตนเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณในปัญญาที่เกิดขึ้น ในยามเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันขอบคุณความรัก ในทุกรูปแบบที่รายล้อมตัวฉันอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และเลือกหนทางใหม่ๆให้กับชีวิต ฉันขอบคุณความงดงามทั้งหลาย ที่ปรากฏให้เห็นรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณโอกาส ที่ได้ใช้ชีวิต และสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ฉันขอบคุณความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่ฉันได้รับเสมอมา ฉันขอบคุณความสุข ความตื่นเต้น แรงบันดาลใจ และความปรารถนาดีที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ฉันขอบคุณสุขภาพที่ดี และความแข็งแรงของร่างกายนี้ ฉันขอบคุณการนำทางและการสนับสนุนจากจักรวาล ฉันขอบคุณทุกความรู้สึกที่สอนให้ฉันเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฉันขอบคุณการเชื่อมโยงอันแสนวิเศษกับทุกสรรพสิ่ง ฉันขอบคุณความรักและความสมบูรณ์พร้อมในตนเอง ฉันขอบคุณความสงบภายในใจที่ฉันสัมผัสได้ในขณะนี้ ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันขอบคุณความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ฉันขอบคุณความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันคือผู้รับด้วยใจขอบคุณ และฉันพร้อมเปิดรับสิ่งดีงามทั้งปวง ที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันให้เปี่ยมไปด้วยความสุข ความกลมกลืน และความสมดุล เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว ค่อยๆนำความรู้สึกตัวกลับมา พร้อมกับหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความขอบคุณและความเบิกบาน ขอให้พลังแห่งความขอบคุณนี้นำทางและสร้างสรรค์วันอันแสนวิเศษให้กับคุณนะคะ